อยู่กับร้านข้าวต้มเช่นเคยนะครับตี 3เวลาเดิมของเรานะครับนี่ ข้าวต้ม นี่ข้าวต้ม
สั่งสองคนอีกคน อีกสองคนที่ตรงนี้ยังไม่สั่ง อ่ะ สั่งสองคนไอ้คนหนึ่งรวมไม่ปลา ไอ้คนนั้นปลากับหมกหมู
ข้าวต้มบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู กุ้งทะเลมีหมดครับผม
อันนี้รวม ไม่มี อีกสองคนเอาเลย ก็ไม่สั่ง
เดือดนะครับเดือดเดือด เดือดเดือด ครับดูในร้านเก๋า วินเทจเก่าๆเลยนะครับนี่ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ นี่ขนาดวิทยุยัง เก๋าเลยนะครับดูวิทยุนะครับ ของเราสั่งบะหมี่แห้งไปบะหมี่แห้งกับข้าวต้มหมู นี่บะหมี่บะหมี่บะหมี่ บะหมี่ ครับ ตี 3นะตี 3ถึงจะมากินได้นะครับ สำหรับคนที่ กลับจากเที่ยวกลางคืนนะครับดึกๆมาเลย
แหม
<laughs> นี่มีกากหมูด้วยมีกากหมูด้วย
โปรโมทจริงไหม
เราห่อกลับบ้านเราอดกินกากหมูนะครับกากหมูได้
นี่แหละพวกมาสายๆนะสั่งกากหมูนะเดี๋ยวมันจะหมด
กินเฉพาะที่ร้านนะครับ
แหม
อยากกินกากหมูร้านนี้ต้องมาแต่วันนะครับไม่งั้นโดนกินหมดนะครับ
มาสายหน่อย หมดซะแล้ว
นี่หน้ากบนี่ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนี่ จำตรงนี้ไปเลยนะครับนี่เล่นบาสสนามบาสนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อะไร ไอ้คุยอะไรวะ นาก็คง มูลนิธิโก๊กฮง
มาที่โกหงเนี่ยเขาเรียกโกหงเนี่ยนะครับโกหงโกหงเนี่ย
ร้านอาม่า
เนี่ยร้านอาม่าเนี่ยเบื่อไม่มาไม่ถูกไงฮะดูจุดใหญ่ไว้ก่อน
ศาลเจ้า
รถขยะเพิ่งผ่านนะครับนี่
ร้านอาม่าร้าน
ดูน่ากินไหมน่ากินไหมดู นี่เครื่องแน่นเครื่องแน่นจัดเต็ม
จัดเต็ม
เต็มจัดเต็ม น่ากินไหมน่ากินไหมดูสิ
เฮ้ย น้ำ
นี่จัดเต็มจัดเต็มอันนี้จัดเต็ม บะหมี่ใครจัดเต็มเลยนะครับโอ้โหทุกอย่างเลยนะครับนี่ มีทุกอย่างเลย
อ่ะอันนี้น้ำ
มีน้ำเหรอ
เอาบะหมี่อะไรครับ
ผมบะหมี่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
แห้งนะเดี๋ยวน้ำซุปกลับบ้านด้วย2
จ้ะ
ถุง อันนี้ผมกินบะหมี่เส้นใหญ่ปกติมีหยกนะครับสีเขียววันนี้เราจัดบะหมี่เส้นใหญ่บ้าง สีเส้นใหญ่ ปกติมีหยกสีเขียวนะครับเรากินบ่อยแล้ววันนี้เปลี่ยนแนวบ้าง บะหมี่เส้นใหญ่
ต้มสองถุงข้าวต้มถุง
ต้มหมูอย่างเดียวนะ
จ้า
บะหมี่นี่เอาหมูสับกับกุ้ง
จ้า
ถ่ายยั่วๆนะครับเผื่อใครหิวเวลานี้นะครับ ตามมาเลย กลางวันไม่ขายนะครับ ขายแต่ ตอนตี 3เป็นต้นไปนะ
บอกว่าขายตั้งพ.ศ. 38แล้ว
ขายมานานแล้วครับตั้งแต่38นะครับ38ที่ผมอยู่ เทคนิค ปีอะไรวะ เทคนิคปี3แล้ว38นะ 68
อ้าวจัดเต็มเลย
ครับผม นี่เราใส่ถุงใส่ถุงนี่ของเราใส่ถุงเนี่ย ซุป2ถุง
อ่า
ครับบะหมี่มัดได้เลย
ข้าวต้มมันธรรมดานะคะ
ข้าวต้มธรรมดาหมูสับอย่างเดียว
จ้ะ
ใส่อะไรไหมเนี่ยจะได้
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่นะรัดไปนะ
เท่าไหร่ของผมอะ
90จ้ะ
90 บาทครับผมนี่2อย่างจัดเต็มนะครับจัดเต็ม90 บาท แบงค์500
เปิดร้านแบงค์500เลย
อ่า
เดี๋ยวกัน
อ๋อ โอเค
เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงไม่ต้อง
ปรุงไม่ต้อง
กินร้านนี้ไม่ต้องเคยปรุงอะไรเลย บะหมี่แห้งนี่ซัดกับซดกับน้ำซุปนี่ ลงตัวแล้ว
90
ครับ
90